ผู้จุดได้
อุดหู
ถ้าเป็นคนเยอะๆนี่หาคลื่นมุกนี้
เนี่ยถ้ามันถ้ามันอย่างเงี้ยเนี่ย
มุกระดับอุดมศึกษาใช้ได้
ครับ ครับ
ไอ้นี่ขำอยู่คนเดียว
ไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะโอบะเสียงหน่อง
การแสดงตลกของสมาคมศิลปินตลกในวันนี้ ท่าน
ขอโทษ กล้าประกาศเป็นชื่อสมาคมเลยเหรอ
อ้างอิง
จากสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยส่งมาร่วมรายการนี้ครับผม
วันนี้เป็นแบบแนวลูกทุ่งผมหาผู้มา
เพื่อฉลองรายการของเรากลับมาใหม่
ถูกต้อง
มหาฤกษ์มหาชัยอาจารย์ทรงขอดนตรีหน่อยครับ
เอามาเปิดวันนี้เลยเอา วันนี้ได้นำผู้จากวัดพะเนียงแตกมานะครับเพื่อ
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง
เฉลิมฉลองในการเปิดนะครับ
ใช่
ใช่
โย
ใช่
ใช่
โย
ใช่
โย่
ผู้จุดได้
อุดหู
ถ้าเป็นคนเยอะๆนี่หาคลื่นมุกนี้ เห็นไหม
จุดหรือยังพี่เล
จุดแล้วครับ
จุดแล้ว
ใช้ได้นะ
อะไรนะ
ครับ
ใช้ได้
ครับ
ไอ้นี่ขำอยู่คนเดียว
ชอบเลยตอนเด็กทำไม
มุก
เขาเรียกว่ามุกระดับอุดมศึกษาคนมีการศึกษาถึงได้ฮา
อ่ะต้องทำไงอ่ะพี่
พี่ขำไม่ทันเพราะเรียนจบน้อย
โอ้
ขำไม่ทัน
ขำไม่ทันไอ้นี่ขำก่อน
โอ้
เอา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 เที่ยวเที่ยว
ขออีกทีขออีกทีขำ
ขออีกที
อ่ะอ่ะ
ไม่ทัน
เอาให้ตุ้มเลยนะลูก
ใช่เฮ้ย
เดี๋ยวใช้โยก่อนลูก
ต้องชัยโยก่อนดิ
โอเคโอเคใช้โยก่อน
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
เอ้าอุดหู
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
ใช่ใช่ใช่
โย
โยโยโย
เฮ้ยพี่อย่าให้เขากำนานเดี๋ยวพุชื้นแล้วโยนไม่ดัง
ใช่
อุดหู
โอ้โห
ผู้จุดได้ โอ้
บอกให้กำเป็นกำ
เนี่ยมันมันมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเนี่ยถ้ามันถ้ามันอย่างเงี้ยเนี่ย
บัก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 
เฮ้ย เฮ้ยนายกนั่นน่ะ
นี่นายกนะพี่
เฮ้ยดูตบตบนายก
พี่เลทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยให้มัน
ทำไม
ให้มันกิ้งไปไกลๆ
เออ
เพราะว่าเขาเขาประกันเฉพาะบนเวที
เกาะไว้ทันเกาะไว้ทันด้วย
ตายบนเวทีถึงจะได้
ไม่เป็นไรโอบะ
อ่ะ
ขอบคุณตลกอัจฉริยะโอบะเสียงหนึ่ง
ขอบคุณครับผม
เอ้ยเป็นยังไงครับชอบกันไหมครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบแบบนี้กด subscribe นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ถ้าจะให้ดีนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้ครับ